ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับR9U โดยที่วันนี้เราก็จะมาเล่น Yan ทันจิโร่กันนะผมในตำแหน่ง Off Lane นะครับ โดยที่ตอนนี้ก็ จะเป็นพลังแฝงดาบปากนะ ส่วน rune ก็จะเป็น rune เดิมนะผมส่วนรายละเอียด rune เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับ จะเป็นชื่อ rune แล้วก็ชื่อพลังแฝงต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปป่าดีกว่าเขาอยากให้เราไปป่าแล้ว โอเค เอาเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เอาเป็นว่าตอนนี้เราเล่นป่านะผมโดยที่พลังแฝงส่วนใหญ่ที่ผมใช้ใน patch นี้ก็จะเป็นทางด้านของ Desperate Duel นะครับหรือว่าดาบปักนั่นเอง นั่นก็เป็นเพราะว่าจากที่ผมได้ลองเล่นดูมาเนี่ย cooldown มันค่อนข้างที่จะช้าต้นเกมก็จริงแต่ตอน late game มันค่อนข้างที่จะประสิทธิภาพสูงนะครับผม เจาะเกราะ 95% นะค่อนข้างที่จะแรงน่าดูเลยถึงไม่ออกดาบคริยังไงก็ damage ไม่ขาดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นพลังแฝง Devil เนี่ยผมว่า late game damage มันก็ยังขาดอยู่นะ ไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผมแนะนำที่นี่เลยมารู้ช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะครับผมและที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ID การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า 4 ปี โปรโมชั่น 280 บาทได้ถึง 404 คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ก็ลุยกันเลยนะผมเข้าสู่ในเกมนะ เกมนี้ผมจะเริ่มไป timing red นะครับแล้วก็ไปจบที่เลนบนนะ เราจะไม่บวกกับเขาตอนต้นเกมนะครับจะปล่อยมังกรให้เขาตีไปเลยเราจะไปเอา Dark Slayer เราจะ invade ฟ้าเขากันซึ่งนาคอสเนี่ย buff ฟ้าค่อนข้างสำคัญนะสังเกตได้เลยเวลาผมเล่น Yan เจอนาคอสเนี่ย buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามนะผมจะพยายามเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของนาคอสนี่ก็เอ้ยเดี๋ยว ทุบไม่โดน ตัวจริงไม่น่าดาวเท่านี้หรอกมั้งโอเค อันนี้เขาจะหมายความว่า ผมน่าจะอยู่ rank สูงกว่านี้นะแต่จริงๆคือ ID นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ID หลักผมนะ ผมจะไปอยู่ ID ลูกเพจผมมากกว่า ID Supporter อย่างนี้แล้วก็บางทีก็ไป ID งานนะ มา เราก็ต้องรีบฟาร์มหน่อยนะนาคอสมาทำไมเอ่ย สวนหน่อยแล้วกันอุ้ยเอ้ยมาเยอะว่ะ หาเพื่อนมาเต็มเลย ไม่ต้องรีบเคลียร์นะครับชิวๆแล้วปล่อยเลย โอเคปึ๊บ ปึ๊บออกมาพอนะครับผม พยายามเข้าออกไวๆนะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกฟาร์มยากจังวะ มีแต่อะไรไม่รู้มา เฮ้ยมาอีกแล้ว เต็มไปหมดเลยนะ ถ้านับดูดีๆเนี่ยเขาโผล่มา5ตัวนะล่าง2นะ ตอนแรกเป็นไอรีกับนาคอสโผล่มาเรา พอมาตรงกลางเราจะเข้า buff ฟ้าโดนเอลซูซูมใส่ดีนะไม่โดน พอเข้าถึง buff ฟ้าปุ๊บเมดกับโลมาครบ5ตัวพอดีเลย เน้น Dark Slayer นะผมพิมพ์บอกเพื่อนนะครับให้บน safe นะบนควรถอยได้แล้วนะเลือดเหลือแค่นั้นไม่น่ารอดหรอกปล่อยเลยก็ได้ เขายังตีไม่แตกหรอกไปอยู่ไปก็น่าจะตายฟรีนะ เรียบร้อยแล้ว ผมติ๊กบอกเพื่อนแล้วนะครับให้ไปโซนตรงนั้นนะ แต่จริงๆคือผมจะติ๊ก buff ฟ้านะ <laughs> สวยแล้ว เหตุผลที่ผมไม่กด punish นั่นก็เป็นเพราะว่าผมจะมา save ตรงนี้ยังไงล่ะว่าเป็นการ invade 100% นะ แล้วพอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จนะไม่แนะนำให้ไปกดว่าไอ้ punish ตรง3ตัวล่างนะตรง buff แดงเรานะ แต่เราจะไปปิดไอริก่อนนะผมไอริค่อนข้างเลือด low นะ มา แม่โอเค ลุยต่อเลยนะครับผม แล้วก็กลับมาฟาร์มครับตอนนี้ punish เรา cooldown อยู่ที่15วินะผมสังเกตอะไรไหม นู่น buff ฟ้าเรากับ punish cooldown เท่ากันนะ timing มันจะเป๊ะๆหน่อยนะ ไป นาคอสเลือดน้อยขนาดนี้ invade ฟ้าเราไม่ได้แล้วนะไม่ต้องกลัวเลยจะกด punish เลยก็ได้แต่ผมอยาก save ไปก่อน เผื่อเกิดเรื่องไม่คาดฝันนะครับ ผมจะเป็นมุรามาสะก่อนนะใน patch นี้ผมก็ ชอบทางด้านของ Devil's Duel มากกว่าเอเวกแล้ว Devil อะ ลองไปเล่นมา cooldown ไม่ได้ต่างกันมากแถม Devil's นี่ค่อนข้างที่จะ ใช้ประสิทธิภาพได้นานกว่าถึงจะเอาออกมายากหน่อยก็เถอะต้องตีครบ stack นะ หรือจะใช้เป็น Curse of Death ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็รีด damage ออกมาได้สุดเหมือนกันนะ ถ้าเดินไปเขาเห็นแน่เลยวะดักตรงนี้ก่อนเฮ้ยเห็นปะวะ จุจุเรียบร้อยเห็นวะ ไอริโผล่ที่เลนกลางนะครับผมแต่ buff ฟ้าเขาจะเกิดนะ ปล่อยนะ ไอริ low ขนาดนี้ก็ เวทชิลฮะ ไม่ต้องกลัวโดนเวทนะผม เขาต้องตังหงิดใจช้าแน่นอน <laughs> ไปละจ้าโจรขโมย buff ฟ้านะอันนี้ก็เป็น buff ฟ้าตัวที่2ของเกมนี้แล้วนะครับที่เรา invade มา รวมๆแล้วนาคอสเกมนี้ได้ buff ฟ้าไปแค่1ตัวนะตอนต้นเกม แต่ถ้าเกิดนาคอสโดนอย่างนี้เนี่ยวิธีแก้ก็คือออกรองเท้าลด cooldown แล้วไปขึ้น spear เลย item เขาก็ต้องเปลี่ยนนะ แต่ซีซีฝั่งเราก็หนาจะทำอย่างนั้นมันก็ต้องเสี่ยงหน่อย แต่มันก็จะทำให้เราให้เขาแบบว่า ทดแทนได้นะแทน buff ฟ้าถึง mana จะหมดไว้ก็เถอะแต่มัน แยกเลนไปฟาร์มไว้ ผมจะยังไม่เคลียร์กลางนะผม ต้องรีบไปเล่นนะเหตุผลที่ไม่เคลียร์นั่นก็เป็นเพราะว่า เราต้องมาปิดไอ้3หน่อนี้นะ แล้วก็กันป้อมแทนเพื่อน เรียบร้อยเป็น1นะครับผม นาคอสก็อยู่ที่เลนล่างนะไอริโผล่กลางแล้ว แต่เราขอ ไล่นิดหน่อยนะผมยังไม่โผล่นะ แอนเน็ตน่าจะไปกันทันนะครับเราไม่ต้องไปละเราตีมังกรต่อเลยดีกว่า ชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นทางด้านของโอมิอาร์มนะครับ ตีไปชิวๆนะนาคอสอยู่ที่เลนล่าง เขาเลือกที่จะทำเลนล่างนะครับ ก็ปล่อยเขาไป buff ฟ้าฝั่งเขาเกิดแล้ว โอ๊ย เฮ้ยเอากูปะเนี่ย เลือดน้อยเกินไปก็ต้องปล่อย buff ฟ้าให้นาคอสไปนะครับผม เอาจริงอยากเข้า buff ฟ้าเขานะเมื่อกี้นี้แต่มันโดนสกัดดาวรุ่งโดยไอริก่อนนะ ตอนนี้การเงินก็นำไปที่ 1,000 เหรียญทองนะครับผมโดยที่ เราเป็นตัว late นะฟาร์มช้ากว่าด้วย แต่เป็นเทคนิคการ macro เกมนะ มันเลยทำให้เราหาการเงินได้ดีกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะครับแต่เลเวลไม่ค่อยต่างกันมากครับอย่างมากก็นำแค่เวลเดียวอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่แบบ rank Diamond นะที่เวลจะนำแบบ 2-3 เวล <laughs> ถ้าผมไปเล่น rank Diamond นี่น่าจะ โอ้ไม่อยากไปทำร้ายผู้เล่นใหม่เลย <laughs> แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ประมาณ rank Diamond rank Com นะครับผมแล้วก็ Con ต้นนะ ซึ่งผมพูดตรงๆว่า3 rank นี้ความรู้สึกเล่นไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ประมาณว่า rank Diamond ก็จะเป็นแบบว่า rank ใส่นัวใส่กันตลอดเวลา rank Com ก็จะมีเทคนิคการเล่นขึ้นมานิดนึง ส่วน rank Con ก็ สมดุลนะสมดุลอยู่ คนที่มี skill play โดดเด่นก็จะดูเด่นในเกมนั้นนะผม rank Con นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Supreme เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องช่วยกันเล่นเยอะนะครับ แต่มันก็จะเป็น Supreme ประมาณ75ดาวขึ้นไปอะ ถึงจะดูตึงนะเกมตึงๆก็ดูเล่นมันนะผมแต่มันจะค่อนข้างแบบว่าดูเครียดนะ อันนี้ก็อยู่ใน rank คอนประมาณ 10 กว่าดาวนะผม ไม่แน่ใจว่ากี่ดาวนะ เดี๋ยวรอจบเกมก่อนผมก็ลืม ตายไปอีกหนึ่ง รอยกนะครับผม ปึ๊บ ยกโดนอย่างนี้ก็ทุบไม่โดนไม่เป็นไร ตีหนึ่งที ลาดได้เฉยเลย อันนี้ก็คอนต้นประมาณต้นซีซั่นก็ประมาณซูพีมา แต่นี่มันต้นซีซั่นเลยมาเป็นอาทิตย์แล้ว พวกตึงๆ100ดาวบวกก็จะขึ้น Supreme กันไปหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ Supreme ต้นอะไรอย่างนี้ ประมาณ 50-75 ดาวนะ rank ประมาณตอนเนี้ย ซึ่งการกด 5 ใน rank ประมาณนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผม ตอนนี้นะ ถ้าอยากกด 5 จริงๆ ไปกดประมาณเดือน 2เนี่ยครับ เดือนนั้นกด 5 ค่อนข้างจะสบายนะผมหาคนแบกมาสักคนอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะชนะชิวๆนะ แต่ก็ใช่ว่าจะปล่อยจนไปท้ายซีซั่นนะครับผม อย่าเลยดีกว่าท้ายซีซั่น พวกปีศาจมันจะลงมาเล่นนะครับผม smurf อะไรอย่างนี้ อย่างผมเป็นสตรีมเมอร์ก็อยากจะหา ID แบบ rank น้อยๆไปเล่นกับคนดูใน stream อยู่นะ ปิดได้อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่าไอดีหนีไหม ไม่หนีวะ ทุบรอก็ไม่มา บิดไปทางนู้นละ <laughs> ยิงได้เดียวตายเลย จะว่าไปเขาหาว่าเราเป็นตัวปลอมนี่หว่าไวโอเลตอันนี้เราก็ไม่ค่อยได้โชว์นะครับ ส่วนมากเกมนี้ผมจะมาสอน macro เกมซะมากกว่านะ แล้วก็เล่นแบบ safe ๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในตัวเองเราก็ออกเป็นทางด้านของดาบใหม่ได้นะ แต่ดาบใหม่นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้ากดไม่ทันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไอเทม ยังไงคือดีกว่าตัดเลือดนิดนึง <laughs> ดีกว่านิดเดียวเลยจริงๆ ถ้าเกิดกดไม่ทันนะ แต่ถ้าเกิดกดทันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับหยานมากเลยนะครับ ซึ่งมันกัน damage ได้ค่อนข้างจะเยอะนะ ปึ๊บปึ๊บ ใบไม่โดนเราอย่างนี้ก็ตีป้อมชิลครับ ได้ป้อม slow มาแล้วป้อมแรกครับ ถอยเลยดีกว่าไหม ซื้อ flick หน่อยก็ได้จะได้อยู่ flicker หนีไป เราก็ไม่อยากจะเข้าลึกมากนะผมจังหวะเมื่อกี้ ถ้าโดนไอรีสวนมานี่เราน่าจะตายนะ กลับไปฟาร์มต่อครับ โดยที่ ulti เรา cooldown อยู่ที่ 30 วินะครับผมตอนนี้ก็ไม่ควรจะเล่นนะ เวลาหยานไม่มี ulti เนี่ยไม่ต้องไปเล่นนะผมพยายามปล่อยซึมไปเลย ถ้าเพื่อนไม่ฟังเราก็ปล่อยฮะ ขอ buff ไม่ได้เพื่อน ผม cooldown ยังไม่พอ โทษทีนะ แต่นายน่าจะ cooldown พอแล้วอะ 5 วิเรามี ulti ปาด สวย ถึงไหม ไม่ถึงว่ะ ไม่ทันจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ Devil's Duel นะครับผม มันจะทำการต่อ skill ไม่ได้เหมือนไอ้พลังแฝง Devil นะ แบบว่าดาบน้ำไป2 stack แล้วก็ไปม้วนเล่นตรงนู้นนะครับ ถอยดีกว่า ulti เราหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดเล่นพลังแฝง Devil เนี่ย มันก็ต้องเพิ่ม mechanic ในการเล่นเทคนิคมา เอ้ย โผล่มาอีกแล้ว ค่อนข้างที่จะเล่นยากขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นพลังแฝงที่ดีนะ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบ ตอนนี้นะ ผมชอบเล่นพลังแฝงนี้มากกว่า นี่ Dark Slayer จะเกิดแล้วนะครับ รอ wave มาชนกันนะ ผมที่เลนล่าง ถ้าสังเกตดีๆ เราจะยังไม่โผล่นะ รอ wave มันมาใกล้ๆค่อยโผล่แล้วก็ไปเคลียร์นะครับผม จะเป็นการที่เราไม่ได้โผล่ map นานเกินไปนะ เล่นป่านี้พยายามอย่าโผล่ map มากนะผม ในช่วง late นะ ฟาร์มอยู่ในที่ของเราไป ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นทอยนะครับ เนื่องจากฝั่งตรงข้ามมี damage เวทค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอลิสแล้วก็ยูเอนะ ฟ้านาคอสก็จะเกิด ดูซิว่าเราจะเล่นได้ไหม นาคอสอยู่ล่างเหรอ เพื่อนต้องไปกันอะ ถ้าเพื่อนเราโผล่ผมว่าน่าจะมีคนเดินไม่ต้องพูดแล้วมาละ เอาได้สักตัวไหมเนี่ย ปึ๊บ ได้ไม่ขาดไปนิดนึง โดนไปดิครับ ไม่น่าทันไว้ตี dark เลยดีกว่า ซีซีนานไปเปล่า <laughs> ไอ้เจ้าแอนเน็ตนะ ซีซีค่อนข้างน่ารำคาญนะผม เป็นเล่นในตำแหน่ง support ก็ได้ หรือว่าเป็นทางด้านของ mage ก็ได้นะ ulti cooldown อยู่ที่ 5 วินะครับ ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งไปรีบ อลิสไม่มี flicker นะครับผม ถ้าสังเกตจาก fight เมื่อกี้นะ ไม่ทัน ถอยครับ ไม่ทันก็ถอยนะ กลับมาฟาร์มต่อ นาคอสโผล่ที่เลนบนนะครับ อันติเราไม่มีเล่นนะ เราก็เลยถอยมาก่อน ตามจริงตอนนี้ผมกะว่าจะเล่นเป็น offlane นะ ก็เลยหยิบหยานมา ซึ่ง หยานเจอตัวโป๊กๆประมาณนี้มันล้วงค่อนข้างยากนะครับ เล่นระยะกับเราค่อนข้างดีนะ มันเลยทำให้เราเข้าไปนัวเนียมากไม่ค่อยได้ แถมฝั่งนู้นก็เป็น fighter ประเภทแบบไอรีอย่างนี้ป่าเขาก็เป็นนาคอสหนีค่อนข้างเก่งนะ เวลาหยานเปิด ulti ก็ไม่มีใครคงมาให้นัวเล่นๆหรอกมั้ง แรงประมาณนี้กันแล้ว แอบหายพอดีจังหวะนี้ แล้วกลางก็โดนเคลียร์ ผมว่าเขาต้องรอเคลียร์ Dark Slayer แน่เลย เราต้องรอปิดนะครับ โดยที่ไอรีก็ตายอยู่นะ ต้องดูว่าตรงกลางน่าจะอยู่4ละ ไม่น่าจะอยู่แค่2-3หรอก ปิดไปเลยนะผม 3 4 ตัวโอเค เปิด อุ๊ยโดนใบ กดไอเทมใหม่ช้าไป พลาดนะครับผมจังหวะนี้ ตายตอน 14 นาทีครึ่งด้วย ไม่น่าคุ้มว่ะ แต่ดีตรงที่ว่าเพื่อนเราไม่ได้ตายด้วยนะ เราแลกเมทไปไม่คุ้มนะครับจังหวะนี้ แต่เราเกิดตอน Dark เกิดพอดีนะ ดีที่ว่าไม่ตายช้ากว่านี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เรากดไอเทมใหม่ทันน่าจะได้หลายตัวอยู่นะ แต่ผมพลาดนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จะออกดาบครีเนี่ย เล่นเป็นรูนเจาะร้อยก็ได้นะครับ แต่ damage ต้นเกมก็ นั่นแหละ แรงกว่ารูนครีนะ แต่ถ้าเกิดเล่นรูนครีเนี่ย ถ้าเล่น damage ล้วนได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ damage เวอร์วังนะครับผม แต่อย่างเกมนี้ผมมาเล่นโชว์แบบ โชว์ play safe นะครับ ออกเป็นเกาะสะท้อนนะผมเมื่อกี้โดนเอลสูยิงค่อนข้างแรงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดักหน้านะผม ไม่โดนไม่เป็นไร โดน stun ว่ะ เอลสู flicker นะ ตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็น่าจะตายฟรีนะ อ้าว flick ทำไมอ่ะ เรียบร้อยครับ ulti เราหมดแล้วนะ น่าจะจบไม่ได้หรอก ถอยด้วยว่ะ มีแท็บตรงนี้ว่ะ อันแน่ๆ แหม จะยิงเราอย่างเดียวเลย เงี้ยแซะ ไม่ยิงก็บ้าแล้ว เดินเหยียบแท็บขนาดนั้น <laughs> ตายซะด้วยนะคอส ไปไหน เห็นไหมว่า cooldown มันไม่ได้ห่างกับพลังแฝง Devil มากนะ เอาตรงๆเลย พลังแฝง Devil นี่ก็เล่นต้นเกมได้ดีนะ โอเค โอ้โห CC มหาศาลดีนะ พลังแฝงกัน CC มา พลังแฝงที่ผมใช้ในวันนี้ก็ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะ ผมปักหมุดคอมเมนต์นะ ตอนนี้ ulti เราไม่มีนะครับ <coughs> ไม่ควรเล่นต่อนะ พยายามใจเย็นรอ ulti เรามาค่อยเปิด dark ก็ได้นะ ulti เรามาแล้ว ปิดหลังเลยดีกว่า แต่เลนบนน่าสนใจมากกว่านะ ดึงฮีโร่เขากลับมาก่อน เอา dark เลย dark เลยเพื่อน เขาเสียเวลาเคลียร์อยู่ ถ้ามูหลาดไม่ตายฟรีนะ dark ไม่น่าจะได้แล้วว่ะใช่ไล่มาแล้ว ถ้าเติมทันก็โอ้ย โดน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตอนแรกว่าจะมาตี dark นะ เมื่อกี้เห็นเขาปิดมูหลาดกันใหญ่เลย ก็คิดว่าเขาจะตามสุด ถ้าเขาตามสุดก็น่าจะโดนเรา เฮ้ย มาไงวะเนี่ย แย่ว่ะ เสีย dark แน่เลยตัวนี้ เสีย dark ว่ะ dark ตอน 18 นาทีด้วย ไม่สิ ยังถือว่าเป็นตอน 17 นาทีอยู่ 7 นาทีครึ่งนะ เลือด dark จะอยู่ประมาณเท่าไหร่กัน แต่น่าจะเคลียร์ไม่ยากครับ พอสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ผมจะแนะนำให้ออกเป็นก่อเกิดนะครับ ถ้าเกมมันตามแบบว่าเสีย dark เสียอะไรแบบนี้ ออกเป็นก่อเกิด เซตเป็นเคียวรอนะ เราไปดันล่างดีกว่า ถ้าเกิดเขาเมินเราก็มีโอกาสที่จะเนียนป้อมได้นะ เอาเจ้านี้ตรงกลาง นาคอสเข้าไปปาดไอเน็ต และจังหวะนี้เหมือนจะมี fight นะผม เฮ้ย เหมือน fight จะได้เปรียบหรือเปล่านะ มูลาด เอ้ย นาคอสเข้าไวโอเลต แต่นาคอสตาย สวย เขาจะต้องกลับมาแน่นอนนะ ปิดเลยครับ ชิลครับผมตอนนี้ เพื่อนเราค่อนข้างเล่นดีนะ เก็บไปได้ค่อนข้างเยอะอยู่ จับ สวย แต่ปัจจัยหลักๆของการ solo rank ก็เป็นเพื่อนร่วมทีมนี่แหละ ถ้าเพื่อนเล่นดีก็ ชิลไป แต่ก็ไม่ชิลเท่าไหร่นะ เล่นไปเกือบ 20 นาทีเลย ในเกมนี้ Victory นะครับผม มาดูกันว่าอยู่ใน rank ประมาณกี่ดาวนะ แต่ที่จำได้น่าจะ 10 กว่าดาวบวกนะครับผม 10 กว่าๆเลยแหละ น่าจะเกิน 15 ด้วยมั้ง หรือเปล่า อ๋อ 18 ดาวนะครับผม ชนะต่อเนื่อง 14 เกมนะ ค่อนข้างที่จะสนุกเลย โอเค เกมนี้ก็ได้ MVP ไป ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ R9U ด้วยนะครับผม คอมเมนต์ไว้ได้นะว่าอยากให้ผมไปเล่นตัวอะไร แต่ plan ผมมาเห็นคอมเมนต์มาอยู่ก็คือเป็นฉี แพนด้า ลิกเตอร์ มูลาดนะครับผม เป็น 4 ตัว offlane นะ ก็เดี๋ยวจัดให้เลย แต่ก็น่าจะลงฟอร์เรนพวกสุ่มแชทโลกก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ วันพรุ่งนี้วันเกิดผมนะ เที่ยงคืนนี้ ไว้เจอกันครับ คนดู บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยล่ะ